เรื่องย่อละคร เด็ดปีกนางฟ้า เรื่องราวของคะนึงนาง บุตรสาวของไพรัตและรัศมี ซึ่งไพรัตผู้เป็นพ่อนั้นเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวย แต่แล้วเหตุการณ์ก็พลิกผัน เมื่อไพรัตถูกเพื่อนหลอกให้เล่นหุ้น และโกงเงินไปจนหมดตัว ไพรัตต้องกลายเป็นบุคคลล้มละลายโดยพริบตา ชีวิตหรูหราทั้งกินเที่ยวช้อปปิ้งอย่างจุใจของคะนึงนาง หมดสิ้นกันก็คราวนี้เอง ไดน้องสาวของนาง ซึ่งเคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพี่สาว ก็ต้องลาออกจากโรงเรียนอินเตอร์ ย้ายมาเรียนโรงเรียนใกล้บ้าน เพื่อลดค่าใช้จ่าย ทั้งนี้เมื่อตกอยู่ในยามยาก ไดกับนางก็เริ่มเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น เริ่มปรับตัวให้เข้ากับความเป็นอยู่ที่มี เพราะตอนนี้ข้าวของในบ้าน ทั้งรถ กระเป๋า รองเท้าแบรนด์เนมทั้งหลายที่นางเคยเป็นเจ้าของ ก็กลับถูกรัศมีผู้เป็นแม่นำไปขายจนหมดสิ้น นางยังไม่กล้าบอกความจริงให้กับเพื่อนๆลูกไฮโซขาช็อปของเธอรู้ความจริง เพราะตนเองก็ยังทำใจไม่ได้ แต่ก็หาทางช่วยเหลือครอบครัว ด้วยการไปสมัครเป็นแอร์โฮสเตส หวังนำเงินมาจุนเจืออีกทาง นางสอบรอบแรกผ่าน ได้พบกับเพื่อนคือนักรบและผักกาด ซึ่งเป็นเพื่อนที่รู้ใจที่นั่นเอง แต่ที่สำคัญนางได้พบกับวายหรือวรินยุพา เพื่อนนักเรียนตั้งแต่สมัยมัธยมปลายจนถึงระดับมหาวิทยาลัย เรียกได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด ด้วยเพราะมักถูกตาต้องใจชายหนุ่มคนเดียวกัน วายมีคู่หูคือชะเอม ซึ่งสอบผ่านการคัดเลือกรอบแรกมาเป็นแอร์โฮสเตสเช่นเดียวกัน รัศมีเครียดจัดหาทางช่วยเหลือครอบครัว โดยหวังจะให้นางไปผูกสัมพันธ์กับพี่มาน ลูกชายคนเดียวของสร้อยศรี นักธุรกิจที่มีเงินทองมากมาย โดยที่รัศมีเองก็ไม่รู้ว่าสร้อยศรีก็ตกที่นั่งลำบาก เพราะสามีของเธอก็เสียทีถูกหลอกเอาเงินไป จนอยู่ในขั้นการเงินวิกฤตเช่นเดียวกัน นางกับพี่มานได้รู้จักกันในที่สุด นางไม่อยากทำตามวิธีของแม่ แต่เธอก็ไม่อยากขัดใจ แรกๆ พี่มานก็ไม่นึกชอบนางเท่าไหร่นัก แต่เมื่อพบกันหลายครั้งเข้า ทำให้เขาได้รู้ว่า นางเป็นผู้หญิงที่ดีและน่าสนใจ พี่มานจึงเริ่มตามจีบนางอย่างจริงจัง นางเบื่อชีวิตจอมปลอมที่ต้องปิดปิดบังๆเรื่องราวต่างๆ จนวันหนึ่งเขาได้พบกับดิน ชายหนุ่มที่มาช่วยเธอซ่อมรถให้ระหว่างที่รถเสีย แถมโชคร้าย ดินขับรถไปชนเข้ากับคนขายน้ำเต้าหู้ ทำให้เขาต้องไปช่วยขายน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ แล้วบังเอิญนางผ่านไปพบเข้าพอดี นางจำดินได้จึงไปช่วยดินขายน้ำเต้าหู้อย่างคล่องแคล่ว เพราะครั้งหนึ่งแม่ของนางก็เคยเป็นแม่ค้ามาก่อน นางกับดินได้ไปกินข้าวแกงด้วยกัน ทั้งสองสนิทกันอย่างรวดเร็ว นางเล่าเรื่องราวเรื่องที่บ้านเธอล้มละลาย อย่างอัดอั้นตันใจให้กับดินฟัง โดยที่ไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว ดินไม่ใช่คนธรรมดาหรือเป็นพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้ แต่เขาคือปัตภี โคไพลอตหนุ่ม หรือนักบินผู้ช่วยของสายการบิน ที่นางกำลังจะไปเป็นแอร์โฮสเตสนั่นเอง วายยังไม่วายตอแยเธอ หวังจะกลั่นแกล้งทุกวิถีทาง อีกทั้งเมื่อวายรู้ว่าพี่มานกับนางเริ่มคบหากัน วายก็ทำทีเป็นสาวแสนดี เข้าไปหาสร้อยสี แม่ของพี่มานถึงบ้าน บอกว่าครอบครัวของนางกำลังล้มละลาย ไม่อยากให้ครอบครัวสร้อยสีเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย นับแต่วันนั้นสร้อยสีก็สั่งพี่มานห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับนางอีก แต่ให้หันมาคบกับวายแทน เพราะวายคือลูกเศรษฐีตัวจริง พี่มานเสียใจมาก พอเริ่มชอบนางเข้าจริงๆ จึงเอาเรื่องไปปรึกษากับปัตภีหรือดิน ว่าความรักกำลังมีอุปสรรค โดยที่ปัตภียังไม่รู้ว่าผู้หญิงที่พี่มานชอบนั้นก็คือนางนั่นเอง ในการทดสอบรอบสุดท้ายของสายการบิน วายยังคงพูดจาถากถางเรื่องครอบครัวของนาง อีกทั้งเรื่องที่ถูกพี่มานทิ้ง นางไม่อยากสนใจ ยิ่งทำให้วายแค้นใจ วายจึงท้าว่าหากใครได้ใจปัตภีไปก่อน คนนั้นจึงจะเป็นผู้ชนะ นางยิ่งฮึดสู้ แถมยังบอกอีกว่า คนแพ้ต้องกราบเท้าลายอมแพ้ และออกไปจากสายการบิน ทั้งนางและวายตั้งตนเป็นศัตรูหัวใจกันอย่างเต็มพิกัด โดยฝ่ายของวายนั้นเคยพบหน้าถึงขนาดทำทีเข้าไปซบไหล่โคไพลอตหนุ่มอย่างปัตภีมาแล้ว แต่ด้านของนางนั้นยังไม่เคยเห็นหน้าปัตภีเลยสักครั้ง ตั้งแต่เข้ามาอบรมที่สายการบิน ทั้งๆที่จริงแล้ว ปัตภีกับดินคือผู้ชายคนเดียวกันนั่นเอง พี่มานเสียใจที่นางไม่สนใจ กลับไปดื่มเหล้าที่ร้านจนเมามาย วายตามไปดื่มด้วย แล้วพาพี่มานกลับไปที่คอนโด ถ่ายรูปตอนที่อยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิดไว้อีกด้วย รุ่งเช้าเมื่อพี่มานตื่นขึ้นมา วายก็บอกเล่าเรื่องราวที่เธอมโนขึ้นเองว่ามีความสัมพันธ์กับพี่มาน พี่มานแทบไม่เชื่อหู แต่ตนเองก็จำอะไรไม่ได้ เพราะเมามาก วายส่งรูปไปให้นางดูเป็นหลักฐานว่าเขาได้พี่มานมาครอบครอง เมื่อนางผักกาดนักรบได้เห็นภาพถึงกับอึ้ง ไม่คิดว่าวายจะกล้าทำได้ขนาดนี้ แต่สร้อยสีกลับดีใจที่รู้ว่าพี่มานหายไปกับวายมาตลอดคืน พี่มานเครียดเล่าให้ปัตภีฟัง นึกเสียใจที่ทำผิดต่อนาง แต่ก็ต้องรับผิดชอบวาย นางกับดินมีโอกาสได้พบกันอีก นางเล่าเรื่องที่ตนเองกับวายมีปัญหากันเรื่องพี่มาน เพราะอยากเอาชนะซึ่งกันและกัน ดินเตือนสติไม่อยากให้นางเอาชนะกันด้วยเรื่องแบบนี้ แต่ทิฐิมานะทำให้นางไม่ฟังดิน ทั้งคู่จึงผิดใจกัน ดินได้แต่คิดถึงนาง แต่ไม่กล้าโทรหา อัคนีหลานของปัตภีได้แต่ปลอบใจเขา เพราะครั้งหนึ่ง ทั้งปัตภีหรือดิน นาง แล้วก็อัคนีได้ไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกัน อัคนีเองก็ชอบใจในความสดใสใจดีของนางเช่นเดียวกัน ทั้งนางผักกาด นักรบ วาย ชะเอม ต่างก็สอบผ่านได้เป็นแอร์สมใจ วายกับชะเอมบินไปพร้อมกับสายฟ้า ซึ่งสายฟ้าก็มีทีท่าว่าชอบวายตั้งแต่แรกเห็น โดยที่ไม่ได้สนใจชะเอมเลย มีแต่ชะเอมที่รู้สึกว่าเธอคุ้นหน้าสายฟ้าอย่างบอกไม่ถูก ด้านนางกับนักรบผักกาดก็ได้พจน์เป็นหัวหน้า คอยแนะนำเรื่องต่างๆ ระหว่างที่คอยต้อนรับผู้โดยสารบนเครื่อง นางได้ผ่านวิกฤตบนเครื่อง เมื่อเกิดความไม่เข้าใจกับผู้โดยสาร แต่ก็สามารถอธิบาย และสามารถผ่านเรื่องราวไปได้อย่างภาคภูมิใจ โดยมีพจน์เป็นคนให้คำแนะนำ นักรบเกิดรักแรกต่อพจน์ตั้งแต่แรกเห็น แต่ทั้งนางและผักกาดต่างให้นักรบเก็บอารมณ์เอาไว้ให้ได้ เพราะยังไม่รู้ว่าความรู้สึกที่แท้จริงพจน์เป็นอย่างไร เพราะเขาดูใจดี สุภาพและตั้งใจทำงานมาก ที่สำคัญ พจน์มีภรรยาแล้วชื่อปรียา ทำงานอยู่ที่สายการบินเช่นเดียวกัน ปฐพีเฝ้าแต่คิดถึงนางแต่ไม่กล้าติดต่อไป ทำให้อัคนีเริ่มล้อเลียนว่าปฐพีจะตกหลุมรักนางเข้าอย่างเต็มเปา ด้านวิเวียนลูกสาวเจ้าของสายการบินที่ปฐพีทำงานอยู่ที่ครั้งหนึ่งเคยคบหากับปฐพีแต่ด้วยความที่เธอชอบเจ้ากี้เจ้าการเรื่องส่วนตัวของปฐพีมากเกินไป ทำให้ปฐพีถอยห่างออกมาและคบกับเธอเป็นเพียงเพื่อนแต่วิเวียนก็ไม่เคยยอมแพ้ พยายามตามตื้อปฐพีตลอดมา เรื่องราวของนางบนสายการบินทั้งที่มีสปิริตและดูแลผู้โดยสารอย่างดีถูกอัปโหลดลงในโลกโซเชียลจนเป็นที่ชื่นชม ปรียาจึงตัดสินใจตอบตกลงให้นางไปออกทีวีเพื่อเป็นการโปรโมทสายการบินโดยมีวาย ชะเอม นักรบ และผักกาดไปร่วมรายการด้วย พจน์ก็ไปเป็นพี่เลี้ยงเฝ้าดูการสัมภาษณ์อย่างใกล้ชิด วายได้ทีต้องการฉีกหน้านางต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศจึงแอบโทรหาพิธีกรของรายการบอกเรื่องที่บ้านของนางล้มละลายและเรื่องที่ต้องการจับพิมานชายหนุ่มรูปหล่อและฐานะดีหวังช่วยกอบกู้ฐานะของเธอแต่นางกลับใช้วิกฤตเป็นโอกาสเธอตอบรับความจริงอย่างเข้มแข็งและบอกว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือครอบครัวยิ่งทำให้คะแนนความสงสารในตัวนางพุ่งกระฉูด วายแค้นใจมากวิเวียนซึ่งดูรายการอยู่ทางทีวีเริ่มคิดหาทางใช้นางเป็นเครื่องมือโปรโมทสายการบินอีกด้วย นางนักรบผักกาดวายชะเอมพจน์บินไปทำงานที่ญี่ปุ่น ครั้งนี้เองนางสนิทสนมกับปฐพีมากขึ้นเธอมีโอกาสได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆกับปฐพีนางต้องการเอาชนะวายให้ได้ โดยส่วนลึกรู้สึกผิดต่อดินไม่น้อย นางได้ถ่ายโฆษณาโปรโมทสายการบินคู่กับปฐพีด้วยความหึงหวงวิเวียนตามไปดูถึงญี่ปุ่น ด้านนักรบก็ตกหลุมรักพจน์เข้าอย่างจังจนปรียาจับได้ปรียาต่อว่านักรบอย่างเสียหายพจน์เองก็รู้สึกชอบนักรบไม่น้อยแต่ก็ไม่กล้าแสดงออกทำให้นักรบเสียใจ แต่สุดท้ายพจน์ก็ต้องยอมรับในจิตใจตนเองเลือกที่จะอยู่กับพจน์และเลิกรากับปรียาในที่สุด นักรบลาออกจากงานและมาใช้ชีวิตของตนเอง การประกวดแอร์โฮสเตสเข้มข้นขึ้นทุกวัน นางกับวายยังเป็นตัวเต็งในครั้งนี้ แต่วิเวียนกลับตามด่านางไม่เลิก แม้กระทั่งต่อหน้าสื่อมวลชนมากมาย สุดท้ายถูกพ่อตำหนิเรื่องความประพฤติที่ไม่สามารถเป็นผู้นำได้ เพราะเธอตามเข้าไปตบนางหลังเวทีประกวด เหตุที่แย่งปฐพีไปจากตน วิเวียนต้องตัดใจลาออกจากตำแหน่ง กลับไปอยู่กับแม่ที่ต่างประเทศ และยอมรับกับปฐพีว่าไม่อาจที่จะคว้าหัวใจของเขาไว้ได้ นางอับอายเสียใจ โทรศัพท์ไปปรึกษาดิน แล้วเธอก็เดินไปเห็นปฐพีรับโทรศัพท์ของเธออยู่ ทำให้นางได้รู้ว่าปฐพีกับดินคือคนเดียวกัน นางช็อกอึ้งไป เสียใจมากที่ถูกหลอก เธอเองยอมรับว่ารักดิน แต่ก็เสียใจที่ปฐพีปิดบังความจริง นางหนีหายไป ปฐพีไม่สามารถติดต่อเธอได้อีกเลย วายเองก็เสียใจไปกับคะนึงนาง ซ้ำร้าย ตอนนี้เธอก็ท้องกับพี่มารแล้วด้วย นักรบ ผักกาด ชะเอม ต่างก็สงสารนางเช่นเดียวกัน พอดีไคริ นักธุรกิจชาวญี่ปุ่น เดินทางมาเมืองไทย และได้ติดต่อเพื่อมาหานาง เขาชวนให้เธอไปเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางที่ญี่ปุ่น นางตัดสินใจเดินทางไปทันที ทั้งผักกาด ชะเอม นักรบ ต่างก็รู้สึกใจหายที่นางต้องจากไปกระทันหัน รัศมี ไพรัตน์ ได ตกลงใจ ย้ายครอบครัวไปทำไร่ที่เพชรบูรณ์ ส่วนชีพ นักดนตรีที่ปฐพีเคยเจอที่เชียงใหม่ ก็มาซื้อไร่ติดอยู่กับที่ของรัศมีเช่นเดียวกัน ปฐพีตามไปหานางที่เพชรบูรณ์ ทำให้เขาได้เจอทั้งครอบครัวนางและชีพ เฟื่องฟ้า อัคนีตามปฐพีไปที่เพชรบูรณ์ ทำให้เฟื่องฟ้าได้พบกับชีพ ความลับจึงเปิดเผยต่อปฐพีในที่สุด ว่าชีพคือพ่อของปฐพี ชีพกับเฟื่องฟ้าปรับความเข้าใจกันได้ ทำให้ปฐพีมีความสุขมาก ปฐพีรู้ว่านางไปญี่ปุ่นจึงรีบตามไปง้อ แต่พบนางอยู่กับไคริ เขาเสียใจมาก นางก็ไม่ยอมพูดดีด้วย สองครอบครัวของนางและปฐพีวางแผนช่วยเหลือให้ปฐพีและนางได้คืนดีกัน รัศมีจึงบอกกับนางว่าไพรัตป่วยให้รีบกลับมา ส่วนวายก็บอกว่าเธอจะแต่งงานให้นางรีบกลับมางานแต่งเช่นเดียวกัน นางร้องไห้เสียใจ คิดว่าวายจะแต่งงานกับปฐพี เธอจำใจกลับมางานแต่ง แต่กลับต้องแปลกใจเมื่อเห็นว่าเจ้าบ่าวของวายคือพี่มาน อีกทั้งตอนที่เธอไปหาพ่อแม่ที่เพชรบูรณ์ กลับเจอปฐพีรออยู่ นางไม่อาจใจแข็งได้อีกต่อไป เพราะเธอยอมรับว่า หัวใจนั้นให้ดินหรือปฐพีไปแล้ว ทั้งสองได้กลับมารักกันในที่สุด ติดตามชมละครเด็ดปีกนางฟ้าทางช่องสาม